สวัสดีครับเพื่อนๆพลังงานทดแทน วันนี้เราจะรีวิวพัดลมโซลาร์เซลล์ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับใบพัดยี่สิบสี่นิ้วครับ หรือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะ ก็สามารถเอาไปใช้กับ หน้างานได้หลายประเภท ฟาร์มหมู เล้าไก่ หรือจะเป็น อย่างเช่นในร้านค้าร้านขายนะครับหรือว่าโรงงานระบายความร้อนเนี่ยครับ สามารถ ใช้ พลังงานสะอาดจากแผ่นโซลาร์เซลล์ได้ครับ แต่ช่วงนี้ค่ำแล้วครับแผ่นเราไม่โดนแดด ก็เราก็เลย test โดยการ ผ่าน switching ตัวนี้เราจ่ายไฟมาที่สามสิบหกโวลต์นะครับ ดู ในสายตาเหมือนเหมือนจะไม่หมุนนะครับแต่ที่จริงแล้วใบพัดหมุนอยู่นะครับมันเหมือนกับใบพัดนอกรอบ ใบพัดนอกรอบแล้ว ในสายตาเหมือนไม่หมุนนะครับ ช่างเต๋าลอง ปิดเบรกเกอร์หน่อยครับ ปิดเบรกเกอร์เอ่อนี่ครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวครู่เดียวเดี๋ยวใบพัดหยุดก่อนนะครับ ใบพัดหยุดสนิทแล้วครับ ขึ้นใหม่สิครับ ปั๊บเอ่อหมุน พอหมุนได้รอบแล้ว มันจะเหมือนเหมือนใบพัดไม่หมุนนะครับที่จริงทำงานอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นพลังงานสะอาดนะครับพลังงานโซลาร์เซลล์ ที่ผมใช้นี้เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดคือสามปีแล้ว ทนทานมาก การผลิตผลิตโดย ใช้ มอเตอร์มือสองนะครับมอเตอร์มือสอง จาก เครื่องซักผ้า ส่วนมากจะเน้นของเครื่องซักผ้าพวกโซนยุโรปอย่างนี้ครับ ทำง่ายนะครับเพื่อนๆทำง่ายประกอบง่าย โครงสร้างจะอยู่ที่ โครงสร้างวัดรอบตัวใบพัดลมหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับหกสิบห้าเซนคูณหกสิบห้า ส่วนด้านกว้างของ ตัว ตัวใบพัดก็ยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับ ส่วนด้านหน้า คูณยาวเท่ากันครับหกสิบห้าเซนติเมตร ใบพัดเป็นใบพัดยี่สิบสี่นิ้ว มอเตอร์มือสองครับมือสองเขาก็ทนนะครับเขาใช้ กับเครื่องซักผ้าเป็นสิบปียี่สิบปีได้ เรามาใช้พลังงานแค่ให้ความ เย็นเนาะไปขับใบพัดเฉยๆมันจะทนมากครับเพราะว่าผมใช้มันก็เข้าปีที่สามแล้วอย่างนี้ครับ <coughs> พอหมุนอยู่อย่างนี้ครับทุกวัน โดย ผ่าน ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ขับบนหลังคา ทำง่ายนะครับเพื่อนๆดูแล้วเห็นแล้วก็ไปทำทำเองใช้เองได้นะครับ ลองลองดูนะครับเพื่อนๆลองเอาไปทำ ทำดู คลิปนี้ขอแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์กัน สนุกได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพัดลมพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ จัดไปลูกค้าสั่งด่วน เตรียมตัวแทบไม่ทันนะครับ ลูกค้าจากทางภาคกลาง นครปฐมนะครับสั่งมาหกชุด ก็จัดไป ปกติเราก็สร้างโครงสร้างไว้รอนะครับรอลูกค้าเพื่อจะ เอ่อเวลาสั่งก็ได้ส่งให้ทันทีแต่ทีนี้เคสนี้ลูกค้า จากนครปฐมผ่านมาภาคอีสาน ต้องการชุดล็อตเดียวเลย อ่า ก็จัดให้นะครับทันครับ เพราะโครงสร้างเรามีไว้รออยู่แล้วครับประกอบแค่ใบเข้าก็ ใช้ได้ เป็นพัดลมพลังงานนะครับพัดลมพลังงานโซลาร์เซลล์ ใบพัดยี่สิบสี่นิ้วนะครับ โครงสร้างกว้างหกสิบคูณหกสิบนะครับทำตามได้นะครับเพื่อนๆทำง่าย หรือ ถ้า ขี้เกียจทำ ก็สั่งทางร้านเราได้ ช่างฝีมือดีเรา รอไว้รอบริการนะครับ คิดแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับต่อชุดนะครับ ใบพัดยี่สิบสี่นิ้วนะครับเพื่อนๆ ใบพัดยี่สิบสี่นิ้วเป็นมอเตอร์ของเครื่องซักผ้ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเป็นมอเตอร์มือสอง เอามาใช้กับงานพัดลม ก็จะประมาณนี้ครับทำง่ายนะครับเพื่อนๆทำตามได้นะครับพลังงานแสง ส่วนที่ทางร้านเราใช้อยู่ทุกวันก็ จะเข้าไปอายุงานจะเข้าไป สามปีแล้วครับ นี่ไงครับ รอบจัดนะครับ เครื่องหนึ่งต่อแผ่นหนึ่งนะครับ ทำง่ายครับ ส่วนเคสนี้ก็ รอลูกค้ามารับครับ น่าจะมาถึงแล้วล่ะ ว่าสั่งด่วนว่างั้น สั่งด่วนเราก็จัดด่วนครับเหมือนอาหารจานด่วนเลย แม่นว่าช่างเต๋า ว่าแม่นจัดด่วน <laughs> เมื่อยสิตายครับ <laughs> เฮ็ดบ่ง่ายคือก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยอยู่จักหน่อยอยู่ดอก เอาเอาซ้ำนี่เด้อ ผู้ใดสนใจยังทักเข้ามาครับพันแปด ส่งทั่วไทยเพิ่มสองร้อยบวกปลายทางอีกร้อยหนึ่งครับเป็นสองพันร้อย ได้ราคาปนปลาทูแล้วบ่ได้หยังดอก พี่น้องเอ้ยกำไรมันก็ได้ แต่ว่าอยาก เฮ็ดพลังงานทดแทนนะมัน ติดใจมองนี้ล่ะ มองได้ใส่พลังงานฟรีครับเฮ็ดแล้วก็ได้ เอาซ้ำนี่เนอะพี่น้องสวัสดีครับ